สหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลขอแนะนำภาพยนตร์โรแมนติกคอมดี้เรื่องใหม่ผลงานจากผู้สร้างและผู้กำกับโลซีซั่นสุขสัน์วันโสดที่เปิดโหมดแอบรักของคนพานไวัย4 4แต่ใจยังไม่มูฟออนไปไหนของเพื่อนแสบคู่สีที่ดูยังไงก็ไม่มีอะไรเหมือนกันสักอย่างแต่ปะยางเองพี่ผมทำเองมาไม่ได้ครานี้ต้องกูเจ้าของแมงเหียน นัทธนิชาและนัทกิจจริตนัดมาเจอกันครั้งแรกกับภารกิจมิชชั่นแอบตกดูมรักที่อีกฝ่ายดันไม่รู้สวัสดีครับนัทกิจจริตนะครับในเรื่อง14ครั้งผมรับบทเป็นต้อครับสวัสดีค่ะนิชานัทธนิชานะคะรับบทเป็นกิฟต์ค่ะก็จะเป็นผู้หญิงที่ไม่ได้สดใสล่าเริงอะไรมากถ้าเห็นในเรื่องก็เป็นผู้หญิงที่ง่วงตลอดเวลาเตอนิดนึงผมก็จะแบบอย่างเงี้ย ยุ่งๆฟูๆได้อยากจะเป็นคนเก่งให้ได้อย,อยากจะเป็นคนที่แม่ชื่นชมเขารู้สึกว่าเขาไม่บีลองกับที่ไหนเลยแต่คนเดียวที่เขาบีลองมากๆคือตอต้นนะครับต้นนะครับร้องทำไงจริงๆเราต้อเนี่ยมีความเป็นมนุษย์สูงมากมองตลอดจะคอยเล่นมุกจะคอยทําให้บรรยากาศม,มันเบาขึ้น ไม่ค่อยมุกอ่อนยังยังวนอยู่ในลูปประมาณเนี้ยกิฟจะเป็นที่พึ่งพาของต้อทุกสิ่งแล้วจะเป็นเรื่องของการเรียนเหมือนว่าเป็นหัวหน้าแก๊งผู้เด็กผู้ชายได้เรียนเก่งเป็นความหวังของพ่อแม่รู้สึกว่าเวลากิฟกับต้ออยู่ด้วยกันคือต้อจะต้องต้องกิฟมันจะเป็นคนหนักๆเครียดๆพอมันมาเจอกันะ่ะก็รู้สึกว่าชีวิตของกิฟมันเบาขึ้นเยอะอะค่ะพอมีต้อ,อ ด้วยความผูกพันกันเมื่อตอนอายุ14มันก็มีปมอะไรบางอย่างร่วมกันที่หลังจากที่แยกกันมาก็น่าทาให้กิฟแบบพยายามไม่อยากเจอต้ออีกพยายามหนีพยายามที่จะไปให้พ้นจากที่นีน่แต่มันมีเหตุจําเป็นที่ต้องกลับไปไปแก้ปมที่ตัวเองเคยมีกันไว้ตอนอายุ14อยู่หายตัวปไปงี้เป็นเพื่อนอยู่เพราะวะนี่เลยคือเราเราก็ไม่รู้ว่ากิฟที่กรุงเทพเขาไปเจอ เรื่องอะไรมาบ้างเราเห็นตาที่มันไม่เหมือนเดิมเห็นความเศร้าบางอย่างลึกๆต้อมันแค่แบบกิ๊ฟนี่ไม่ใช่รอยยิ้มที่ดีที่สุดของมึงเว้ยรอยยิ้มที่ดีที่สุดของมึงอะ่ะคือ ก่อนมึงเดินทางไปกรุงเทพมันมันเป็นความพยายานที่จะรักษาหรือเอาคืนตรงนั้นมากกว่าคุณว่าไงดีวะไม่ได้คาดคิดว่าพี่นัทจะเป็นทางนี้คนดูแบบคาดเดาไม่ได้ดีว่าแบบเอ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นรวมทั้งหนูก็คาดเดาไม่ได้ตอนนี้ฝ่ายคอนทินิวนี่กำหมัดว่ามันเจ๋งที่ว่ามันเหมือนมันเป็นมันสนิทกันง่ายนี่ก็ยังแบบคุยกันได้ทุกเรื่องสนิทแล้วอ่ะกูเข้าใจไปคนเดียวคือมันเป็นขั้วตรงข้ามกันจริงๆแบบที่เราต้องการไอ้ผู้ชายก็แย่ ชอบเล่นไอผู้หญิงก็ไม่อยากยุ่งแล้วมันมีความอิมพอไวของนัทอ่ะซึ่งพอเวลาเขาเข้าซีนกันแล้วมันแบบมันมันยิ้มในในแง่หนึ่งอ่ะผมกําลังมองหาบทอย่างนี้อยู่ด้วยจากที่ก่อนหน้านี้นเราเล่นแต่บทเครีคยดเนอะแบบเดี๋ยวเป็นนักกีฬาเดี๋ยวเป็นอาชีวะเดี๋ยวเป็นอะไรต่ออะไรมันเครียดโชคดีที่พอมานี้มันเหมือนแบบได้วางทุกอย่างแล้วก็หายใจหายคออะไรก็จะได้ความเป็นต้อและคลิปในแบบฉบับที่คนดูจะไม่เคยเห็นนัทปิตลิตเป็นแบบนี้ และนิชาที่เป็นนางเอกดีงามเราจะได้เห็นอะไรที่แปลกออกไปจากที่นิชาเป็นแต่พอร่วมงานกันจริงๆก็รู้สึกว่าเขาก็มีโหมดติงตองกว่านั้นอะไรอยเงี้ยออกมาถูจังหวะมากเลย <c oughs> พอลงหน้าง,งานจริงๆที่ต้องทำงานด้วยก็รู้สึกสนุกมากค่ะสนุกทุกครั้งที่ได้เข้าฉากกับพี่นัท <c oughs> เพราะว่านิชาจะคาดเดาอะไรไม่ได้เลยแสบครับแล้วก็ชอบแกล้งแต่คือข้อดีของนิชาเนี่ยคือต่อให้เขาเป็นคนแกล้ง คนจะไม่ค่อยโทษเขาเขาจะแบบไม,ไม่ใช่คนที่เป็นผู้ต้องสงสัยแรกๆอ่ะคือคาแรคเตอร์เขากับเรามันต่างกันมากแล้วเวลาเขาเล่นอะไรมาตัวเราคือห้ามหลุดขำต้องตั้งสติดีๆมากๆก,การเข้าฉากกับเขาคือมันก็จะมีฟิลความแบบสดของเขาท่้นคูดเราจะได้เคมีที่พี่ก็รู้สึกว่ามันก็แปลกไปอีกแบบหนึ่งชอบทุกซีนที่สองคนนี้เข้าด้วยกันมาเอาจดหมายจดหมายแฟนไงเตรียมพบกับภาพยนตร์รัก14บบวกที่บวกความรักความหาความทรงจำ และความคิดถึงแถมบวกแก๊งหัวหมาที่จะทำให้ความรักเป็นเรื่องของคน2 3 4 5 6 7 8คนไปอีกผู้เขาคือใครห้ามพลาดโปรดติดตามตอนต่อไปแค่เห็นหน้าก็ตกรุมรักได้อีกครั้ง14อีกครั้ง I Love You 2000 12ตุลาคมในโรงภาพยนตร์